Artlist dot I O.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Wild Official นะครับ แล้วก็วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมโชว์รูมของ The Wild นะครับ
Artlist dot I O.
ตั้งอยู่ที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยมีบ้านตัวอย่างให้ดูทั้งหมด แปด หลังนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มาชมบ้านตัวอย่างบางส่วนของทางบริษัทนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
Music licensing reimagined.
กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและข่าวสารดีๆ จากทางบริษัทด้วยนะครับ แล้วก็บ้านหลังแรกนะครับ ที่ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปดูนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ มีชื่อโมเดลว่า Pontella วี ทู นะครับ หลังนี้เนี่ยพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สี่สิบสอง ตารางเมตรนะครับ สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่นนะครับ ส่วนฟังก์ชันข้างในจะเป็นยังไงนั้น
Artlist dot I O.
เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ และที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้นะครับ มีชื่อว่า Pontella วี ทู นะครับ ซึ่งช่องเราเนี่ยได้ลงไปแล้วนะครับ หลังนี้นะครับ พี่แมนเป็นคนรีวิวนะฮะ
Music licensing reimagined.
ก็หลักๆนะครับ จะเหมือนกันเลยนะครับ ผมจะพาไปชมเร็วๆนะ เพราะว่าวันนี้มีทั้งหมด ห้า หลังนะ ที่ผมจะพาไปดูนะครับ ซึ่งเริ่มกันที่หลังนี้ก่อนเลยนะครับ สีขาวนะครับ เป็นสไตล์อังกฤษหรือว่าสไตล์โรมันนั่นเองนะครับ ผนังด้านนอกนะครับ หลังนี้นะครับจะมีลายอิฐแบบนี้นะฮะ ซึ่งข้อพิเศษของมันก็คือว่ามันจะสามารถเก็บเสียงและกันความร้อนได้ดีกว่าโมเดลอื่นที่มีผนัง หนึ่ง ชั้นนะครับ ซึ่งความหนาของผนังของหลังนี้จะอยู่ที่ สิบหก มิลนะครับ อ่า แล้วก็นี่ครับจะมีประตูเหล็กนะครับ เลื่อนปิดได้อย่างนี้นะครับ หลังคาจะเป็นหลังคา Single Roof นะครับ Single Roof เนี่ยจะเป็นยางมะตอยนะครับ ขึ้นเป็นรูปนะครับ เป็นแผ่นนะครับ แล้วก็จะสังเกตได้ว่าชายหลังคานั้นนะครับ ผมจะทำให้มันยื่นออกมาจากนอกขอบบ้านประมาณนึงนะครับ เพื่อให้เวลาที่ฝนตกครับ น้ำมันจะไม่ไหลตามผนัง แต่ว่ามันจะกระเด็นออกมานอกแอเรียของผนังหน่อยนึงนะครับ ก็ช่วยได้ แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านใดที่กังวล ก็แนะนำให้ติดหลังคากันสาดนะครับ เพราะว่าบ้านทรงนี้เนี่ยเราจะยังไม่ได้ติดหลังคากันสาดไปให้นะครับ แล้วก็นี่ผมเข้ามาในตัวบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟแป๊บนึงนะครับ อ่า โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน living room นะครับ living room ก็จะมีโซฟานะครับอยู่มุมนี้นะฮะแล้วก็สามารถที่จะติดทีวีตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มุมนี้ในบ้านตัวอย่างเนี่ยเรา built in มุมนี้ให้เป็นโซน pantry นะครับ อ่าก็สามารถจะทำครัวเป็นสไตล์ยุโรปได้นะครับ หรือถ้าลูกค้าไม่อยากได้เป็นฟังก์ชันที่เป็นครัวเนี่ย ก็สามารถตกแต่งเป็นอย่างอื่นได้นะครับ แล้วก็จะมีหนึ่งห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำขนาด หนึ่งจุดสี่ คูณ สาม เมตรนะครับ ตกแต่งสวยงามเลยนะครับ กระเบื้องปูสุดผนังนะครับ ตรงนั้นมีช่องสำหรับวางสบู่แล้วก็มีไฟด้วยนะครับ แล้วก็มีสุขภัณฑ์ให้ครบชุดนะครับ นี่นะฮะ พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แถมให้ด้วยนะฮะ แล้วก็พัดลมดูดอากาศนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกไฟ แอล อี ดี นะครับ เราสามารถกดปิดตรงนี้โดยการทัชสกรีนได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราอาบน้ำแล้วมันจะมีไอมีหมอกติดที่กระจกเนี่ย เราสามารถกดปุ่มนี้ เพื่อทำให้ฝ้าหรือไอน้ำที่ติดอยู่บนกระจกเนี่ย มันหายไปได้เลยนะครับอ่าอันนี้เป็นรุ่นใหม่ที่เรานำมาใช้นะครับ ก็พยายามจะใส่ gadget ใหม่ๆ ที่ทำให้บ้านนั้นดู smart ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ อีกจุดหนึ่งที่เราอัปเกรดเข้ามานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เป็น กล่อง control ไฟนะครับ ยี่ห้อ Schneider นะครับอ่า ปลั๊กไฟก็จะปลั๊กไฟสวิตช์ไฟนะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อ Schneider นะครับ ก็ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมีความสวยงามนะครับ ประมาณนึงฮะอ่าถัดไปตรงนี้นะครับ เป็นห้องนอนนะครับ ผมใช้คำว่าห้องนอนเล็กแล้วกันนะครับ ห้องนอนห้องนี้เนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่สามคูณสามเมตรนะครับ ก็สามารถใส่เตียงห้าฟุตได้นะครับหนึ่งหลังนะครับ แล้วก็มีหน้าต่างทั้งหมดสองบานนะครับ ห้องนี้นะฮะ มีตรงนี้หนึ่งบานนะครับ เปิดออกไปดูวิวด้านนอกได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งบานนะครับ สามารถ built-in ตู้เสื้อผ้านะครับ ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้ามาใส่ได้นะครับ โต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็กระจกส่องนะครับ หลังนี้ก็ปูกระเบื้องลายก้างปลานะครับ นี่นะฮะ กระเบื้องลายก้างปลานะครับ เป็นกระเบื้องยางกระเบื้องไวนิลนะครับ จะสังเกตได้ว่าฝ้าของบริเวณห้องโถงเนี่ย จะสูงนะครับ จะโปร่ง แต่ฝ้าในห้องนอนเนี่ยจะแฟลตจะเรียบไปนะครับ จะไม่ได้ เว้าตามตามโครงสร้างของหลังคานะครับ อ่านี่ครับ อันนี้คืออีกหนึ่งห้องนอนนะครับ ห้องนอนห้องนี้จะมีขนาดอยู่ที่ สามจุดห้าคูณสาม เมตรนะครับ กว้างกว่าห้องเมื่อสักครู่นี้ ห้าสิบ เซนนะครับ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย ห้าสิบ เซนมัน
Artlist dot i o.
มันไม่ได้เยอะอะแต่จริงๆแล้วมันกว้างมากเลยนะครับ ผมจะลองปิดประตูก่อนนะครับ อ่าเนี่ยมันก็จะกว้างประมาณหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ห้องนี้จะมีทั้งหมด สาม หน้าต่างนะครับ เป็นบานสไลด์หนึ่งบานตรงนี้นะครับ แล้วก็บานที่สองตรงนี้นะครับ แล้วก็บานผลักแนวยาวอยู่ตรงนี้นะครับ
Music licensing reimagined.
อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเหมือนกับห้องเมื่อสักครู่นี้นะครับ คือ built-in นะครับอ่าเฟอร์นิเจอร์นะครับ เป็น ตู้เสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งนะครับ เฟอร์นิเจอร์ของหลังนี้จะเป็นไม้สักทั้งหลังเลยนะครับ เป็นไม้สักจริงนะครับ แล้วก็แต่เป็นไม้สักประสานนะครับ แล้วก็ทำสีนะครับ จะเป็นของบริษัท The Wild Furniture นะครับ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อมายังบริษัทได้เลยนะครับ
Artlist dot i o.
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ด้านล่างนะครับ
Music licensing reimagined.
ถัดไปนะครับอีกหลังหนึ่งนะครับ มีชื่อโมเดลว่า Harvest นะครับ อยู่ด้านหลังผมนี่นะครับ เป็นสไตล์ loft นะครับ มี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ
Artlist dot i o.
หนึ่งห้องนั่งเล่นนะครับ ขนาด เจ็ดจุดสอง คูณ สามจุดห้า พื้นที่ใช้สอย ยี่สิบสาม ตารางเมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปชมข้างในพร้อมๆกันเลยครับ นี่ครับ แล้วเราก็มาอยู่ข้างหน้าบ้านแล้วนะครับ
Music licensing reimagined.
โมเดลนี้เนี่ยถือว่าเป็นโมเดลแจ้งเกิดของทางบริษัทเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็เป็นโมเดลที่ ขายดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะซีซั่นไหนโมเดลนี้จะต้องขายดีตลอดนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยคือมีให้ครบนะครับ นี่นะฮะ หนึ่งห้องนั่งเล่นนะครับ มีหน้าต่างนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เป็นบาน fix นะครับ บานใหญ่อยู่บริเวณนี้นะครับ ตุบานนี้ เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นประตูสไลด์ได้นะครับ
Artlist dot i o.
แล้วแต่ความต้องการของลูกค้านะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับ ผนังเป็น เอส ซี จี Cement Board เหมือนกันนะครับ แต่ว่าหลังนี้เนี่ยจะข้างนอกหนา แปด มิล ข้างในหนา แปด มิลนะครับ แล้วก็ตรงกลางมีฉนวนกันความร้อนเหมือนกันนะครับ
Music licensing reimagined.
หนา สอง นิ้วนะครับ ผนังด้านนี้นะครับเป็นเทคนิค skim loft พิเศษของทางบริษัทนะครับ เราจะไม่ได้ใช้สี loft สำเร็จรูปเพื่อมาทำนะครับ เราจะ มีเทคนิคพิเศษของเราเอง ความหนาเนี่ยอยู่ที่ สาม มิลเลยนะครับ ซึ่งหนามากนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่า ความสวยงามนะครับฮะมันมีความสวยงามมากนะครับ จะแตกต่างจากที่อื่น ผมรับประกันเลยว่าไม่มีบริษัทไหนในประเทศไทยนะครับทำสี loft ได้สวยเหมือนบริษัท The Wild อีกแล้วนะครับ อันนี้ผมกล้ารับประกันเลยนะครับ ถือเป็นอีกหนึ่ง signature ของเราเลยนะครับ นอกจากประตูบ้านนะฮะ แล้วก็หลังนี้นะครับจะมี หนึ่ง ห้องน้ำนะครับ แล้วก็มีโซนอาบน้ำแล้วก็มีกระจกกั้นโซนเปียกแห้งให้ด้วยนะครับ ปูกระเบื้องสุดผนังเลยนะครับ ทุกหลังเราจะปูกระเบื้องสุดผนังทั้งหมดนะครับ สามารถติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นได้นะครับ แล้วก็มีกระจกส่องแบบนี้ ถ้าลูกค้าต้องการกระจกไฟ แอล อี ดี เหมือนหลังเมื่อสักครู่นี้สามารถอัปเกรดได้นะครับ หลังนี้ก็จะเป็นการปูกระเบื้องไวนิลเช่นเดียวกันนะครับ หรือกระเบื้องยางแต่ว่า จะเป็นแนวตรงนะครับ ตรงนี้ก็จะทำเฟอร์นิเจอร์ไว้นะครับ เป็นโต๊ะมินิบาร์นะครับ เวลาที่เรามาพักเนี่ยก็สามารถทานกาแฟตรงนี้ข้างล่างวางเป็นตู้เย็นเล็กได้นะครับ คือหลักๆแล้วฟังก์ชันของการใช้งานของหลังเนี่ยครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ซื้อไปเนี่ยจะนำไปใช้เป็นบ้านพักตากอากาศตามต่างจังหวัด คือไม่ได้อยู่อาศัยแบบนานมากนะครับ อาจจะไปสัก สามสี่ วันอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในห้องนอนนะครับ ห้องนอนจะ อยู่ที่ขนาด สามจุดห้า นะครับ คูณ สาม เมตร ขยับไปทางนู้นอีก ห้าสิบ เซนนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ จะมีความเว้าของตัวบ้านนิดนึง คือช่วงนี้นะครับ แล้วก็มีหน้าต่างบานผลักนะครับ ตรงนู้น นะครับ นะแล้วก็หน้าต่างบานสไลด์อีกบานหนึ่งบริเวณนี้ ใส่เตียง ห้า ฟุตนะครับ แล้วก็ มีตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งอยู่บริเวณนี้นะครับ อารมณ์จะคล้ายๆกับคอนโดนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ ประตูตรงนี้เป็นไม้สนรัสเซียอบแห้งนะครับ แล้วก็เป็นวงกบไม้ด้วยนะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ เดินออกมาห้องน้ำอยู่ขวามือบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น living room เวลาที่เรานั่งดูทีวีก็ข้างหลังจะเป็นกระจกนะครับ เทควิวด้านนอกนะฮะแล้วก็มีระเบียงอยู่ด้านนอกนะครับ เดินมาที่บริเวณรอบตัวบ้านได้นะครับ ลักษณะนี้นะฮะ อ่าเราก็อาจจะขยายระเบียงเพิ่มอีกหน่อยนึงนะครับ เพื่อวางโต๊ะสนาม แล้วก็มีร่มหุบสักหนึ่งอันนะครับ เพื่อจิบกาแฟชมวิวชมบรรยากาศด้านนอกนะครับ เป็นยังไงฮะบรรยากาศของโชว์รูมนะครับ มีความร่มรื่น มีความสวยงามนะครับ
Music licensing reimagined.
แล้วก็อีกหลังหนึ่งที่ถือว่าเป็นโมเดลที่โดดเด่นรองลงมาของโชว์รูมเรานะครับ ก็คือด้านหลังผมนะครับวินเดนนะครับ หลังนี้เนี่ยมีความ special บางอย่าง เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปรับชมพร้อมๆกันนะครับ หลังนี้ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่นนะครับ พื้นที่ใช้สอย สามสิบเก้า ตารางเมตรนะครับ ขนาด เก้าจุดห้า คูณ หก เมตรนะครับ ภายในจะเป็นยังไงเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
Music licensing reimagined.
และเราก็อยู่ที่หน้าบ้านนะครับโมเดลวินเดนเรียบร้อยแล้วนะครับหลังนี้จะเป็นระเบียงแนวตรงเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ นี่หลังคาเป็นทรงจั่วนะครับ หลังคาเป็นวัสดุ single roof นะครับ ตัวบ้านยกสูง ตัวบ้านทุกหลังที่ที่โชว์รูมนะครับ จะยกสูงจากพื้นเนี่ย ห้าสิบ เซนนะครับ อ่าพอเข้ามาในตัวบ้านเราก็จะเจอกับ living room กว้างๆนะฮะ เดี๋ยวผมมายืนมุมนี้ดีกว่า อ่า มายืนมุมนี้แล้วถ่ายนะครับ นี่นะฮะ เราก็จะเห็น living room แบบกว้างเลยนะครับ อยู่บริเวณนู้นมีโซฟานะครับ แล้วก็สามารถติดทีวีติดผนังบริเวณนั้นได้เลยนะครับ ถัดมานะครับถ้าเรามายืนอยู่ตรงบริเวณ
Music licensing reimagined.
living room ฝั่งนี้ แล้วเรามองเข้าไป มองเข้าไปทางนู้นนะครับ ก็จะเป็นครัวสไตล์ยุโรปนะครับ จริงๆบริเวณโล่งโล่งๆมุมนี้นะครับ เคยมีตู้เย็นอยู่ มันจะดู
Music licensing reimagined.
perfect มากกว่านี้นะครับตอนนี้เนี่ยเราเอาตู้เย็นออกนะครับ เพราะว่าเรากำลังจะซื้อตู้เย็นใหม่เข้ามาใส่นะครับ ก็สามารถ built in เป็นเคาน์เตอร์ด้านบนนะครับ เคาน์เตอร์ครัว ตัวนี้เป็น top หินแกรนิตนะครับ มีตู้อบขนมปังมีซิงค์ล้าง
Music licensing reimagined.
มีเตาแก๊สไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีโคมไฟหย่อนมาบริเวณนี้นะครับ ตอนที่เรา ปรุงอาหารเสร็จเราก็จะมารับประทานบริเวณนี้นะครับ แล้วที่ผมแจ้งให้ทราบเมื่อสักครู่นี้ว่าหลังนี้เนี่ยมีความ special ซ่อนอยู่ก็คือ
Music licensing reimagined.
ห้องน้ำครับ นี่ฮะจะสังเกตได้ว่าห้องน้ำจะมีขนาดที่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำบริเวณนี้นะฮะ เป็นระบบแยกน้ำเย็นน้ำร้อนเหมือนโรงแรมเลยนะครับที่เราทำนะฮะ
Music licensing reimagined.
แล้วก็มี rain shower บริเวณนี้นะครับ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับ พัดลมดูดอากาศนะครับ มีไฟส่องด้านบนนะครับ แล้วก็เป็น
Music licensing reimagined.
เคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าแล้วก็สุขภัณฑ์นะครับ หลังนี้ก็จะไม่ได้เป็นไม่ใช่กระจกไฟ แอล อี ดี นะครับ แต่ว่าจะมีโคมไฟด้านบนที่ built-in มาเรียบร้อย เวลาที่กดเปิด
Music licensing reimagined.
สวิตช์ไฟห้องน้ำเนี่ยไฟตรงนี้ก็จะติดด้วยนะครับ แล้วก็เคาน์เตอร์อ่างล้างหน้านะครับ บิวโดยบริษัท The Wild Furniture นะครับ ถามว่าถ้าไม่ชอบอ่างล้างหน้าเอาอ่างล้างหน้าออกได้ไหมเอาออกได้นะครับ
Music licensing reimagined.
เกิดว่าเราเอาอ่างอาบน้ำออกบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้นะฮะ จะทำให้สเปซของห้องนอนเรากว้างขึ้น เพราะว่าเราจะเอาผนังตรงนี้กระเถิบมาตรงนี้ ห้องน้ำก็จะเป็นขนาด หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้าคูณสาม
Music licensing reimagined.
เมตรนะครับ แล้วก็สเปซของห้องนอนเนี่ยก็จะกว้างขึ้นนะครับ ตอนนี้ห้องนอนโดยรวมเนี่ยขนาดอยู่ที่ประมาณสามคูณสาม เมตรนะครับ แต่ว่าอีกหนึ่งความ special ของโมเดลวินเดนก็คือห้องนอนเนี่ยฝ้าจะเป็นส่วนเว้าตามโครงสร้างของหลังคานะครับ
Music licensing reimagined.
ห้องนอนก็เลยดูกว้างกว่าทุกห้องนะครับ
Music licensing reimagined.
ผนังสไตล์ loft นะครับ แล้วก็ตู้เสื้อผ้านะครับ จะเป็นสไตล์ industrial นะครับ ก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ The Wild นะครับ แล้วก็วินเดนก็จะมีหน้าต่างใหญ่
Music licensing reimagined.
หนึ่งบานนะครับ ในห้องนอนก็คือบริเวณนี้นะครับ แล้วก็มีบานผลักอีกบานหนึ่งบริเวณนี้นะครับ ช่วงที่นอนก็รับชมบรรยากาศภายนอกตัวบ้านนะครับ
Music licensing reimagined.
ส่วนช่องกระจกตรงนู้นสามารถติดม่านได้นะครับทำให้ติดม่านได้นะ เพราะว่าเคยมีลูกค้าที่ซื้อไปแล้วก็ติดม่านด้วยเหมือนกันนะครับ ก็วินเดนก็จะประมาณนี้นะครับ
Music licensing reimagined. Music licensing reimagined.
อีกหนึ่งโมเดลนะครับ เป็นน้องเล็กของเรานะครับ มีชื่อว่าไอรีนนะครับ พื้นที่ใช้สอย สิบแปด ตารางเมตรนะครับ ขนาด สามคูณหก เมตรนะครับฟังก์ชันข้างในจะเป็นยังไง
Artlist dot io.
เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับอ่ามาถึงอีกหลังหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นน้องเล็กของทางบริษัท The Wild เลยนะครับ หลังนี้เนี่ยเป็นโมเดลเริ่มต้นของทางบริษัทนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าแม้ว่าจะเป็นน้องเล็กสุดนะ
Music licensing reimagined.
แต่ก็มีความสวยงามไม่แพ้บรรดาพี่ๆเลยนะครับ ไปชมข้างในกันนะฮะ ฮะ เปิดเข้ามาข้างในก็จะมีหนึ่งห้องนอนเลยนะครับ ก็จะเจอห้องนอนเลยนะครับ อ่า มีเตียงเลยนะครับ มีเตียงนอนนะครับ แล้วก็มีโต๊ะมินิบาร์ตรงนี้ ซึ่งเราสามารถทำเป็น living room ที่อยู่ในห้องนอนได้เลยนะ เช่นแบบว่าตรงนี้นะครับเป็น เตียงนอนนะครับ
Artlist dot i o.
แล้วตรงนู้นก็เป็นมินิบาร์นะครับ เราสามารถติดทีวีบริเวณนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นห้องที่มีทั้ง living room แล้วก็สามารถเป็นห้องนอนได้ในตัวนะครับ หลังเนี้ยจะเหมาะกับนำไปต่อเติมบริเวณบ้านที่บ้านหลักของเรา เอาหลังเนี้ยไปไว้ในรั้วเพื่อที่ให้เราเนี่ยมีพื้นที่ส่วนตัวของเราอีกจุดหนึ่งนะครับ
Music licensing reimagined.
จะสังเกตได้ว่ามุมนี้นะครับทำเป็นตู้เสื้อผ้าแบบตู้เสื้อผ้าลอยแล้วกันนะครับ สามารถแขวนเสื้อผ้านะครับ วางกระเป๋าเดินทางได้หนึ่งใบนะครับ แล้วก็มีลิ้นชักสองอันนะครับอ่าตรงนี้แขวนผ้าได้ข้างบนวางผ้าเช็ดตัวได้นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำนะครับ แล้วก็มีสุขภัณฑ์ให้ครบชุดนะครับอ่าพัดลมดูดอากาศ กระจกกั้นโซนเปียกแห้ง เครื่องทำน้ำอุ่น กระเบื้องปูสุดผนังเห็นไหมฮะ ผมแจ้งแล้วว่าห้องน้ำทุกสเปคของทางบริษัทนะครับ จะปูกระเบื้องสุดผนังนะครับ นี่แล้วหลังนี้นะฮะ ด้านหลังเป็นผนังสไตล์ loft นะครับ มันช่างเท่เหลือเกินนะครับ ดูเตียงนะฮะอ่าเตียงแนว industrial นะครับของทางบริษัทนะครับ เก๋ไก๋ขนาดนี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับ
Artlist dot i o.
แล้วเราก็มาถึงหลังที่ ห้า ของคลิปนี้นะครับ หลังนี้จะมีชื่อโมเดลว่า Harper นะครับ ขนาด หกจุดห้า
Artlist dot i o.
คูณ สาม เมตร จะคล้ายๆกับหลังเมื่อสักครู่นี้ไอรีนนะครับ ต่างกันที่ทรงหลังคานะครับ ตัวไอรีนเนี่ยจะเป็นหลังคาทรงโมเดิร์นนะครับ ส่วนตัว Harper เนี่ยจะเป็นหลังคาทรงจั่วนะครับ ฟังก์ชันข้างในเหมือนกันเลยนะครับ พื้นที่ใช้สอยเนี่ย สิบเก้าจุดห้า ตารางเมตรหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะครับแล้วก็สามารถทำเป็น
Music licensing reimagined.
living room ในตัวได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมข้างในพร้อมๆกันเลยนะครับโอเค เรามาอยู่กันที่น้องเล็กหลังสุดท้ายของคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในพร้อมๆกันเลยนะครับ เป็นทรงจั่วก็ดีนะครับ หลังนี้เนี่ยทำขึ้นมาเพื่อเป็นตัวเลือกให้แก่ลูกค้านะครับ ที่ชอบหลังคาทรงจั่วนะ ครับเข้ามาก็จะเหมือนกันเลยนะครับ
Artlist dot i o.
เห็นไหมฮะ เราก็จะเจอเตียงนอนนะครับ แต่ต่างกันก็คือหลังคาทรงจั่วนะครับ มีความ โปร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ
Artlist dot i o.
หันไปมุมนี้ ก็จะมีโต๊ะมินิบาร์เหมือนกันนะครับ กับหลังเมื่อสักครู่นี้นะฮะแล้วก็มุม นู้นก็จะเป็นมุมที่แขวนเสื้อผ้านะครับ
Artlist dot i o.
วางกระเป๋าเดินทางนะครับ แล้วก็ห้องน้ำก็จะเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือมีกระจกส่องนะครับ อ่ามีสุขภัณฑ์ให้ครบชุด กระจกกั้นโซนเปียกแห้ง พัดลมดูดอากาศ
Music licensing reimagined.
เครื่องทำน้ำอุ่นแถมให้ด้วยนะครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะฮะ ก็จะประมาณนี้ครับผมนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันด้านนอกนะครับ
Artlist dot i o.
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้นะครับพามาชมคร่าวๆห้าหลังนะครับ ยังมีอีกสามหลังนะครับที่ผมยังไม่ได้ถ่ายมาลงนะครับ ซึ่งสามหลังนั้นเนี่ย เป็นสีขาวทั้งหมดเลย
Artlist dot i o.
เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะถ่ายให้ลง ซึ่งถ้าถ่ายคลิปเดียวเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ อ่าสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะครับ นั่นก็คือแต่ละหลังราคาเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกราคาทั้งหมดเลยนะครับ หลังแรกนะครับ Pontera วี ทู ราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคายังไม่รวมฐานรากและค่าจัดส่งนะครับ
Music licensing reimagined.
พื้นที่ใช้สอย สี่สิบสอง ตารางเมตร สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่นนะครับ หลังที่สองนะครับ Harvest นะครับ พื้นที่ใช้สอย ยี่สิบสาม
Music licensing reimagined.
ตารางเมตรนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคายังไม่รวมค่าจัดส่งและงานฐานรากเช่นกันนะครับ หลังที่สามนะครับ Winden นะฮะ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องนั่งเล่นนะครับ Special คือห้องน้ำใหญ่มากนะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หลังที่สี่นะครับไอรีนนะครับ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะครับ เป็นหลังคาทรงโมเดิร์นนะครับ น้องเล็กสุดนะครับ ขนาด
Artlist dot i o.
สิบแปดตารางเมตรนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นของทางบริษัทเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สวยขนาดนี้ คุณภาพวัสดุดีขนาดนี้มีที่นี่ที่เดียวนะครับ อีกหลังนึงนะครับ ออลองลงมาก็คือ Harper นะครับ ขนาด หกจุดห้า คูณ สาม เมตรนะครับ สิบเก้าจุดห้า ตารางเมตรนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Harper น้องทรงจั่วหลังสุดท้ายเมื่อสักครู่นะครับ
Artlist dot i o.
ก็ คร่าวๆจะประมาณนี้นะครับ ทั้งหมด ห้า หลังที่ผมถ่ายมาวันนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ walk in เข้ามาที่โชว์รูมนะครับ แล้วจองบ้านนะครับ จะมีของแถมนะครับ แล้วก็สิทธิพิเศษอื่นๆนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยมูลค่ากว่า ห้าหมื่น บาทนะครับ ซึ่งพิเศษมากๆสำหรับลูกค้าที่ Walk in เข้ามาที่โชว์รูมนะครับ อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับ ให้มาดูบ้านตัวอย่างนะครับ แล้วก็ฝากบริษัท The Wild ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดติดตาม
Artlist dot I O.
Channel ของเราด้วยนะครับ แล้วก็โอกาสหน้าผมจะมาลงคลิปของอีก สาม หลังสีขาวให้นะครับ ซึ่งคลิปนี้จะยาวเกินไป ถ้าเกิดลงในคลิปนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบพระคุณมากที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ